ตัวเองเขาอยากกินไก่ต้มน้ำปลาจังเลย
ครับ จิ้มเองกัน
จุ๊บเหม่งอะ
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ทุบตะไคร้ ทุบกระเทียม หั่นผักชี หั่นมะนาว เอาเครื่องลงหม้อ ใส่ตะไคร้ ใส่สะโพกไก่ กระเทียมทุบ พริกไทยดำ รากผักชี เสร็จแล้วไปตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่น้ำเปล่า ใส่ให้ท่วมไก่เลยนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน ปิดฝา ตุ๋นทิ้งไว้ 40 นาที ระหว่างรอไก่สุกทำน้ำจิ้ม รากผักชี กระเทียม พริกขี้หนูสวน ผงนัว ตำค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำเปล่า มะนาว นวดให้เข้ากันค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
กลิ่นพริกขี้หนู
แซ่บบ่
แซ่บๆ เปรี้ยว นัวๆ เค็มๆ นิดๆ แซ่บ ตักใส่ถ้วยเลย โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
โอ้โหเป็นตาแซ่บ
ครบ 40 นาทีแล้ว
เปิดเบิ่งดู
ดูนะปื๊ด
พูนอ่ะ
กลับด้านไก่ก่อน กลับด้าน
อื้อหือ
ปิดฝาแล้วต้มต่อ 10 นาที ครบ 10 นาทีแล้ว โอ้เปื่อยหมดแล้ว ปิดเตา ตักใส่จาน ใส่ผักชี เสร็จแล้วเมนูไก่ต้มน้ำปลาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยน่าแซ่บ
แม่ครัวชิมก่อน
ให้ชิมก่อนเลยครับ
กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
อื้อหือ
ปลาสะออนเนาะ
แม่น
ขอน่องใหญ่ๆนี่แล้วกัน
คือสิเปื่อยคักเนาะ
โอ้ยนี่ก็ใหญ่ เปื่อยแล้ว
เปื่อยอีหลี
หุ่นพกแล้วหุ่น
อื้อหือ
ขอชิ้นนี้แล้วกัน ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วย
อ๋อจิ้มซีฟู้ด
ใช่ค่ะ ขอเปล่าๆก่อน
เป่ากันเด้อฮอน
อร่อยมาก เนื้อนุ่มละมุนมาก
น่า
โคตรแซ่บอ่ะทุกคนค่ะ คุณอ่ะป๊อด
อืม
นี่เด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จิ้มซีฟู้ด
ตวงลงไปเลยค่ะ แบบนี้
โอ้โห